ข้างหลังก็โดนนะครับ
พวกมันตีได้กล่าวเอาไว้
มนตรีได้กล่าวเอาไว้ครับ นี่ครับ มนตรีได้กล่าวเอาไว้นะฮะ ครับ
ตอนนี้ยังมีคนเดียวนะครับ
ยังเหลือคนเดียวนะฮะเสื้อแดงนะฮะ
อย่าพูดอย่างอะไรนะครับ
แบ้งอยู่นะฮะวันนี้ทั้งด้วนทั้งขาดทั้งอะไรไม่รู้ฮะนี่ครับ
เสียงไม่หยุดเลยครับ
โอมนตรีครับ
หายสายติดสายติด
ติดอะไร
ปล่อยเบรกปล่อยเบรก
ติดเผือ บาง
ตรงมุนอย่างเดียวอะ
มุนอย่างเดียวอัดเลย
ไม่ผือผีซี่ ใช่ไหม ชก80
นี่ครับ ชันนะฮะ ยิงมาสเตอร์
อะไรวะ กูตกไม่เป็นแล้วเหรอมะพร้าวอ่ะ เราด้วน
มาแล้วครับเนิบๆข้างหลังด้วยนะฮะข้างหลังก็อัดอยู่นะครับ
ครับ
มีคนเดียวไม่ได้อัดนะฮะ นี่ครับ action ครับ เห็นนะฮะ เหนียว เหนียวนะครับ
เนาะใช่ไหม
คุณนี่ ใจเย็นนะฮะ โอ้โห action สุดกันเลย มาแล้วครับ นี่ฮะ จูงฮะจูงช้าๆครับ
รอดกันไปหมดแล้วโว้ยมีกูอยู่คนเดียว
วนไหม
รอดกันไปหมดแล้ว
Jigging Master
โอ้จริงๆมาเตอร์ตาย
Feeling เป็นไงบ้างครับคันโกเน่น
โอ้สุดยอดครับ
ยวบไหมครับไม่ยวบนะฮะ
ไม่ยวบครับ
เบาๆครับโกเน่น มาแล้วครับ
เอา
มะพร้าวครับมะพร้าว
ข้าวมา ติดรูนะ
มะพร้าวครับ
โด
มะพร้าวครับมะพร้าว
อะไร
เอามะพร้าวอ่อน เอาไป
โน่นอันนี้ยกขึ้นก่อนตักดอกก่อนตักดอกก่อน เร็ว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 กินแบบตัวนิดเดียว
เดี๋ยวอย่ายกอย่ายก
ตัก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 
อย่ายก
เออ ดอกดำเหลาวัน
นี่นะครับดอกดำ จัดไปครับ ดอกดำครับ นี่ครับ น้ำมนตรีครับ
นี่ครับ
เกี่ยวรุบๆอยู่นะฮะ
ลุบๆครับลุบ
ฝั่งนี้ก็มะพร้าวนะฮะ
โอ้โหได้สวยด้วย
มะพร้าว7 โล โอเคครับ